เอาละครับก็ขอกราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อใน Free Fire นะครับ ให้แบบชื่อเป็นเท่ๆเลยนะครับนะ คืออย่างแรกครับ ทุกคนต้องมีแอปนี้นะครับ ทุกคนพิมพ์ไปว่าอักษรพิเศษนะครับ อ่านี่คือผมพิมพ์ไปแล้วนะ นี่ครับ มันจะขึ้นมาตัวแรกเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ครับกดเข้าไปนะครับ แต่ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ สองคือคุณต้องไปคอมเมนต์ด้วยนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ก็ พอ พอเราเออโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาเอาเอา เข้าแอปเลยครับผม เอาเฮ้ยแอปกูเอ้าแล้วกูจะออกไปทำไมแล้วโอ้ อาจจะแป๊บหนึ่งนะครับ กดเปิดไปเลย รอมันสักครู่นะครับผมนะ โอ้ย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  ให้ทุกคนกดไปที่สร้างสัญลักษณ์นะครับ ครับแล้วท่านผู้ชมก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ว่าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนชื่ออะไรนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนชื่อกันได้นะ เพราะว่า จี เอ็ม เขาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็นกฟาโก้ แล้วก็ ตัวซุมไดมอนด์เก้าเก้าเก้าใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเอิม เอ็น ดี โอ้ย เอ็น เอ็ม ดี แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าอันด้านล่างนะครับ ผมจะเป็นที่ เป็นเรือร้อนนะครับ แล้วเราก็จะเลือกนะว่าจะแต่ผมจะเห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหม นี่นะครับเป็นไงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ็ม ดี โซเฟียครับ โซ โซเฟีย แบบแค่นี้ก็สวยแล้วอะครับ อืม โอ้ตรงนี้ นี่ครับ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วนะครับ รูปที่เราต้องการ เราก็ออกนะครับ ไม่ต้องออกครับ กด ตรงนี้นะครับ กดสำเนาครับ แล้วก็รอมันครับผม กดกาบาทนี่ครับ ของใครสำเร็จนะบางเนี่ยขอแสดงความยินดีคัดลอกเนื้อหาไปยังคีย์บอร์ด ยังยังคลิปบอร์ดแล้วครับ กดตกลงมาเลยครับ ถ้าเกิดใครที่รู้แล้วก็อย่าว่าผมนะครับ ผมสอนคนที่ไม่รู้ครับ แต่คือ เดี๋ยวคือผมพิมพ์ลองพิมพ์ให้ใน YouTube นะ เออเพราะจะได้ไม่ต้องครับ เพราะว่า อันนี้แล้วกันนะ กดวางนะครับ สมมตินะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะ เอ็น ดี Sophia นะครับ คือแบบผมบอกแล้วนะครับ มันได้นะครับ เป็นในเออ Free Fire ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ทุกเกมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เกม Free Fire เกมเดียวครับผม คือผมบอกเลยว่าโคตรจ้าบอะอืม จ้าบสุดในย่านนี้แล้วอืม ก็เสร็จแล้วนะครับกับเอิม ความสัญลักษณ์พิเศษแอปเรานะครับที่เรามาสอนนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ ก็อย่ามาว่าผมนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้ย้ำนะว่าอย่าว่าผม แต่ก็คงไม่มีคนดูเหมือนเดิมละอืม ก็คงมีคนดูแค่ศูนย์คนแบบปกติอะ เสียดายอะครับ ไม่ดังอะ เสร็จหมดเรียบร้อยเลยนะครับ คือ ทุกคนก็เอาไปเปลี่ยนชื่อกันได้นะครับ ผมบอกเลยครับจับสุดในย่านนี้ครับ วันนี้ คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ เงือบเงือบไปและซอง บ๊ายบายครับทุกคน